ก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบสวัสดีนักลงทุนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดี FC ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมขงเบ้งบอลเต็งอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หยิบมาฝากท่านผู้ชมให้อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ทางด้านของแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวันนี้นะครับคู่นี้เป็นนัดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้จะเตะกันตอนตี 2ตรงนะครับถ้าเวลาบ้านเราก็ตี 2ตรงนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูคู่นี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบิลในครอบครัวกันมั่งดีกว่านะครับ บิลในครอบครัวนะครับผมก็สรุปไป4บิลนะครับได้กินเต็มได้กินครึ่งนะครับเข้า1ไม่เข้า1นะครับอันนี้นะครับลงบิลให้ทุกวันนะครับผมในครอบครัวของเรานะครับไม่มีไม่ลงนะครับผมมีทั้งบอลสดบอลเน้นบอลเต็งนะครับนำบอลสดเล่นให้ตลอดทั้งวันนะครับผมใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มของเรานะครับให้แอดมาได้เลยที่ว้าวสปอร์ตนะครับการเข้ากลุ่มของเรานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเก็บสิ้นเดือนนะครับไม่มีการเก็บเข้ากลุ่มนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเข้านะครับเข้ามาได้เลยนะครับผมเข้าฟรีแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยว่าได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่าประจำวันจันทร์ที่14 สิงหาคม 2566 นะครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่แมนยูกันก่อนเลยนะครับแมนยูอุ่นเครื่องมาแล้ว5นัดนะครับก็5นัดนี้นะครับผมก็ชนะมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอไป1นัดนะครับแล้วก็แพ้มาอีก3นัดเลยทีเดียวนะครับนัดล่าสุดนะครับไปเสมอกับทางด้านของแอตเลติกบิลเบามานะครับ1-1นะครับชนะมาได้1นัดนะครับชนะทางด้านของลองมานะครับ3-1นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของแมนยูแล้วนะครับ5นัดหลังสุดนี้ทำเงินไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก4นัดเลยทีเดียวนะครับทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับทางด้านของแมนยูไนเต็ดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับทีมเยือนวันนี้ทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับ5นัดหลังสุดนี้ทางด้านของวูฟเอาชนะมาได้2นัดเลยนะครับแล้วก็เสมอไปอีก2แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลมานะครับ5-0นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการทำเงินของวูฟแฮมตันแล้วนะครับผมทำเงินได้ไปถึงกับ3นัดเลยนะครับแล้วก็เสียมาแค่2นัดเท่านั้นนะครับถือว่าทำเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของวูฟแฮมตันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านของ Head to Head กันบ้างดีกว่านะครับของทั้ง2ทีมนะครับจะเป็นทางด้านของแมนยูไนเต็ดนะครับเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันไปได้4นัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของวูฟแฮมตันมา1นัดนะครับแพ้มา 1-0 นะครับผม จะเป็นทางด้านของแมนยูนะครับเอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันไปได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับแมนยูนะครับใช้แผนการเล่น 4-2-3-1 ทางด้านของวูฟจะใช้แผนการเล่น 4-4-1-1 นะครับถือว่าตั้งรับเลยนะครับเกมนี้ ส่วนสำหรับ 11 ตัวจริงนะครับหลักๆก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับต้องรออัปเดตอีกทีนึงนะครับ สำหรับ 11 ตัวจริงก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับของทั้ง2ทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านของตัวบาดเจ็บกันบ้างดีกว่านะครับตัวบาดเจ็บของทีมแมนยูนะครับก็มีถึงกับ6คนเลยทีเดียวนะครับที่จะไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับ สำหรับทางด้านของวูฟแฮมตันยังไม่มีตัวได้รับบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาต่อรองนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นลูกครึ่งแล้วนะครับสำหรับทางด้านของแมนยูไนเต็ดต่อรองมานะครับ แล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่3ลูกแล้วนะครับตอนนี้ค่าน้ำสูงค่อนข้างจะดีกว่านะครับ 1.01 แล้วนะครับตอนนี้ต่ำอยู่ที่ 0.89 เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับก็ทางด้านของแมนยูไนเต็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะฟอร์มดีกว่าเหนือกว่านะครับทางด้านของวูฟแฮมตันนี่เอาชนะทางด้านของแมนยูไนเต็ดไปได้แค่1นัดเท่านั้นนะครับนัด4นัดหลังสุดนี้แมนยูเอาชนะมาได้ถึงกับ4นัดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ถ้าให้ผมเลือกเชียร์เลือกลงทุนวันนี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปทางที่แมนยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งไปได้แน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆชอบนะครับก็ตามกันได้เลยนะครับแมนยูทำเงินได้แน่นอนนะครับวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของขงเบ้งบอลเต็งเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ